ทีนี้เรามาพูดคุยกันสักหน่อยเกี่ยวกับหุ้นไทยละกันนะคะว่าสิ่งที่กดดันตลาดหุ้นไทยที่เราเมื่อสักครู่ฟังไปหลายเจ้าแล้วนะคะนับจากนี้เราจะต้องมอนิเตอร์ประเด็นไหนต่อนะคะรวมถึงถ้าความชัดเจนเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองในวันพรุ่งนี้นะคะหรือแม้แต่ภาพของตัว ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะจะทำให้ปลดล็อกหลายๆอย่างได้หรือเปล่าหรือว่าเราคงต้องรออะไรอีกเพิ่มเติมนะคะไปพูดคุยกับคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะคุณโบ๊ทสวัสดีค่ะ
โบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับโบ๊ทครับชอบคำพูดที่เฟิร์นบอกเมื่อสักครู่นี้ต่างชาติขายแล้วขายอยู่และขายต่อเมื่อวานนี้หุ้นไทยปรับตัวลงไปอีก 12.59 จุดด้วยกันนะครับ
อืม
อะไรทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น sentiment ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับโบ๊ทครับ
ผมว่าตลาดหุ้นไทยเอง อยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างเปราะบาง
อืม
นะครับ แล้วก็มีปัจจัยกระทบในภาพรวมเนี่ยหลายเรื่องนะครับ ผมว่าหลักใหญ่ใจความเนี่ยนอกเหนือจากที่หลายๆคนก็พูดเนาะเรื่อง Digital Wallet ผมว่าจริงๆเรื่องดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องมาตรการกระตุ้นที่ทุกคนคิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมี
ค่ะ
upside นะครับหรือว่ามีความโดดเด่นในเชิงของตัวอัตราการเติบโต นะครับแต่เพียงแค่ว่าความคาดหวังอันเนี้ยมันเป็นความคาดหวังที่มันไม่มีมาตั้งแต่ต้นนะครับมันก็เลยเอาเหตุมาใส่ผลเนาะนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้ continue ต่อไปหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าหลักใหญ่ความสำคัญเรื่องของตัวตลาดที่ถูกขายมาเนี่ยนะครับผมว่าตลาดหุ้นไทยเองช่วงเวลานี้ก็อาจจะแปลกจากที่อื่นนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของ
ค่ะ
การประกาศผลประกอบการออกมานะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวกลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มธนาคารเนี่ยผลประกอบการออกมาก็ถือว่า ต่ำกว่าที่คาดพอสมควร
อืม
นะครับประมาณสัก 10-15% แล้วกันนะครับในเชิงของตัวผลประกอบการนะครับและที่สำคัญเลยคือผมว่าผลประกอบการของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยสะท้อนตัวเศรษฐกิจไทย
อืม
ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มขึ้นของตัว NPL นะครับ Credit Cost นะครับตัว Loan Growth หรือว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อที่ชะลอตัวลงเนี่ยมาสะท้อนภาพนั้นได้ค่อนข้างดีนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเราเทียบเคียงนะครับกับตลาดในภูมิภาคเรื่องเกี่ยวกับตัว Fund Flow ที่ออกไปเนี่ย ถ้าไม่ใช่ ตัวอินเดียหรือว่าตัวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยเองก็ถูกขายในระดับระนาบเดียวกันกับตัวตลาดอื่นในภูมิภาค
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องกลับมาที่เดิมแล้วว่าแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกขายจริงๆหลักๆเลยคือผมว่าตัวเศรษฐกิจจีนนะครับเพราะว่าตัวเศรษฐกิจจีนมีผล
อืม
กับภูมิภาคเอเชียค่อนข้างเยอะ นะครับและที่สำคัญเลยคือตลาดอเมริกา ที่หากว่าเราไม่รวมตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย เขาก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วในฝั่งของตัวเอเชียเองเนี่ยนะครับหรือว่าในภูมิภาคเอเชียรวมถึงในบ้านเราเองเนี่ยไม่ได้มีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อืม
นะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนเหมือนอย่างในฝั่งของตัวอเมริกา นะครับดังนั้นเนี่ยมันดูเหมือนว่าบ้านเราเนี่ยติดอยู่ในห่วงกับดักของคำว่าหุ้นเชิงวัฏจักรนะครับหรือว่าหุ้นที่อิงกับภาพของตัวเศรษฐกิจ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแม้แต่ตัวหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นเชิงรับนะครับเป็นหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยความผันผวนไม่เยอะเนี่ย ก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันเหมือนกับเขาไม่เอาแล้วอะครับนะครับมันเหมือนแบบแก้วที่มันร้าวอะครับมันไม่นานมันก็แตกนะครับมันก็เป็นภาพเดียวกันแก้วมันก็คงจะกลับมาเป็นแก้วได้แต่มันคงไม่ได้ใสเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
ประกอบนี้คือผมว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันสะท้อน อยู่ในราคาไปแล้วแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยขึ้นเนี่ยนะครับเราก็มีความหวังนะตอนปลายปีนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้ดีนะครับบ้านเราเองก็ดูเหมือนลุ่มลุ่มดอนดอนบนภาพของตัวนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะว่าจะมีหรือไม่มียังไงนะครับก็เลยเป็นที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยอาจจะเรียกว่าค่อนข้างเปราะบางแล้วมี
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับตัวหุ้นกู้นะครับมาเป็นตัวที่ครอบงำนะครับอีกระดับหนึ่งเหมือนกันคือผมว่าเรื่องการ default เนี่ย อาจจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่ ประเด็นใหญ่ของตัวหุ้นกู้เนี่ยมันคือ หากว่าเขาต้องการจะ roll over
อืม
ไปยังรุ่นอื่นเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่าเพราะว่าคนเองเนี่ยรู้นะครับว่าการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นกู้ในบริษัทดีๆเนี่ยเขามีความสามารถในการจ่ายอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าอยู่ในช่วงเวลานี้ทุกคนก็แค่มองรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันเปราะบาง
ค่ะ
เราไม่ roll over ดีกว่าเราเอามาเก็บตังค์เอาไว้เนาะนะครับบางคนก็อาจจะบอกอยากให้เงินทำงานนะครับแต่ในช่วงเวลานี้นะครับไม่ต้องทำงานก็ดีเหมือนกันนะครับเราทำงานเองดีกว่านะครับเพราะว่ามันทำงานไปมันเหมือนมันค่อนข้างเปราะบางครับแล้วมันเป็น
ให้ปลอดภัยดีกว่า อืม
sentiment driven
ค่ะ
เป็นเรื่องวิกฤตศรัทธานะครับของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแปลว่าคุณบอสมองว่า bottom ยังไม่ out ถูกไหมคะคือยังมีโอกาสลงได้ต่อหรือเปล่า
คือ จริงๆอย่างที่คุณเฟิร์นกับพี่วิทย์บอกเนาะนะครับลงแล้วลงอยู่ลงต่อนะครับเหมือนกับที่ผมมาทุกๆวันเนี่ยนะครับไม่ได้ discredit อะไรนะครับคือผมก็ผิดแล้วผิดอยู่ผิดต่อนะครับก็พยายามนะครับมองภาพว่าการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นไทยเนี่ยนะครับมันโดนแรงเทขายจากต่างประเทศเยอะแล้ว
อืม
fundamental มันอาจจะเรียกว่า weak ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าถามในมุมเราเนี่ยนะครับเรายังคงเชื่อว่าด้วยภาพของอัตราการเติบโตนะครับที่ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็ดูบริษัทหลายๆบริษัทในบ้านเรายังคงมีแนวโน้มของอัตราการเติบโตได้ดีเนี่ยนะครับหากว่าไม่มีมาตรการกระตุ้นนะครับหรือว่ามีความผันผวนจากปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับเราก็ยังคงเชื่อว่าที่ระดับอาจจะเรียกว่าหลายๆหุ้นอาจจะเรียกว่ามีลักษณะของความเป็น under value ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะครับดังนั้นตัวหุ้นใหญ่ๆนะครับที่อาจจะเรียกว่ามีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าตัวตลาดหุ้นไทยน่าจะมีแนวโน้มของการฟื้นตัวได้บ้างแม้ว่าจะค่อนข้างเปราะบางก็ตาม
อืม
ครับ
เรายังเชื่อเหมือนเดิมว่าด้วยภาพของตัวกำไรด้วยภาพของตัวแนวโน้ม sentiment ต่างๆเนี่ยตลาดหุ้นไทยมาฟันธงยากแต่ถ้าถามในมุมผมคือผมคิดว่าตัวไทย
อืมอืม
น่าจะใกล้จุดต่ำสุดแล้วครับ
โบ๊ทครับไหนๆคุยมาหลายส่วนแล้วเมื่อสักครู่โบ๊ทแตะไปแล้วเรื่องของ sector แบงค์นะครับเมื่อวานเรารายงานบอกว่ารวมกันแล้วเอา9แบงค์ที่บอกมาเนี่ยนะฮะผลประกอบการดูดีมากเลย 226,000 กว่าล้านนะครับปรากฏออกมาบอกว่าต่ำกว่าความคาดหวังอยากให้วิเคราะห์หุ้น sector แบงค์นิดนึงเน้นไปที่พอร์ตสินเชื่อที่เมื่อสักครู่โบ๊ทพูดไปแล้วกับอีกส่วนคือตัว NPL ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเรามองในเชิงของตัว loan growth เนี่ยนะครับหรือว่าอัตราการเติบโตนะครับการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการชะลอตัวลงในแง่ของตัว year on year เนาะนะครับแม้ว่าจะยังคงเติบโตนะครับในปี 2023 อยู่แต่เพียงแค่ว่าเป็นอัตราการเติบโตในระดับที่เรียกว่า low single digit growth นะครับหรือว่าแบบ
อืม
1-2% อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็สะท้อนภาพของตัวเศรษฐกิจได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันว่าเราเองไม่ได้มี driver อะไรใหม่ที่ทำให้การปล่อยสินเชื่อของแบงค์นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือถ้าเรามองในอีกนัยยะหนึ่งเลยก็คือตัวแบงก์เองก็อาจจะรู้สึกว่า concern กับภาพของตัวเศรษฐกิจอาจจะเรียกว่ามีการปล่อยกู้ยากขึ้นนะครับผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นหลายๆที่มานะครับแล้วที่สำคัญเลยคือผมว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดเองเนี่ย
อืม
มีความกังวลนอกจากตรงภาพของตัวที่พี่วิทย์บอกครับบนตัว loan growth นะครับหรือว่าตัว NPL เองก็ดีเนี่ยมันก็คือเรื่องแนวโน้มของตัว รายได้ที่มาจากดอกเบี้ยนะครับในฝั่งของตัวอเมริกาถ้าพี่วิทย์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่หุ้นอเมริกามีการปรับตัวลดลงสาเหตุมันก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวแนวโน้มตัว net interest margin นะครับหรือว่ารายได้ที่มาจากตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีแนวโน้มลดลงตามแนวโน้มการลดลงของตัวดอกเบี้ยแต่เพียงแค่ว่า
ค่ะ
timing มันอาจจะมีความแตกต่างกันไป พูดถึงในเชิงของตัว NPL จริงๆถ้าเรามองดูใน NPL formation หรือว่าตัว NPL inflow ต่างๆเนี่ยผมว่าเรายังอยู่ในช่วงวัฏจักรที่เรียกว่าสามารถจะบริหารจัดการในเชิงของตัว NPL ได้แต่เพียงแค่ว่าความคาดหวังของตัวนักลงทุนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากเห็นอะไรที่มันดูเหมือนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะนะครับเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ตามมาซึ่งตัวคุณภาพสินทรัพย์ที่มันชะลอตัวลงหรือว่ามีความแย่ลงนะครับในเชิงของตัว
อืม
NPL นะครับมันก็ตามด้วยในส่วนของตัว
ค่ะ
Credit Cost นะครับดังนั้นเนี่ยมองในภาพรวมๆเนาะคุณเฟิร์นกับพี่วิทย์ครับ
ค่ะ
เตอร์สำคัญที่กระทบกับตัวแบงก์เนี่ยหนึ่งนะครับ Loan Growth ชะลอ
อืม
และมีอัตราการต่ำนะครับเศรษฐกิจไม่ดีอันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นยาก2นะครับ Net Interest Income แนวโน้มดูเหมือนว่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วและจะค่อยๆลดลงนะครับ
อืม
3นะครับรายได้ที่มาจากตัวดอกเบี้ยนะครับมันก็ จะชะลอตัวลงเหมือนกันนะครับ4นะครับก็คือตัวเขาเรียกว่าตัว NPL อาจจะมีแนวโน้มของการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าสามารถจะบริหารจัดการได้
อืม
ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นบนภาพของตัวหุ้นอย่าง KTB เนี่ยที่มีการตั้งสำรองในส่วนของตัวลูกค้ารายใหญ่1รายเนี่ยนะครับผมว่าอันนั้นก็อาจจะต้องติดตามนะว่าสิ่งที่เรามองนะครับหรือว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะยังคง continue ต่อไปในไตรมาสอื่นๆหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามองดูปัจจัย5ปัจจัยที่ผมได้พูดมาเนี่ยแล้วดูแนวโน้มของอัตราการเติบโตในระดับแบบไม่เกิน 5% เนี่ยนะครับผมว่าตัวหุ้นกลุ่มธนาคารเองมีความน่าสนใจในเชิงของตัว valuation แต่อาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจในเชิงของตัวอัตราการเติบโตดังนั้นเนี่ย
อืม
คนที่จะลงทุนในส่วนของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารอาจจะต้อง clarify ตัวเองนะครับว่า คุณเป็นนักลงทุนที่ต้องการอะไรจากการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารต้องการความถูกต้องการการฟื้นตัวของตัวเศรษฐกิจอันเนี้ย หุ้นแบงก์ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราอยากได้เงินปันผลก็เล่นเงินปันผลตามแต่ละช่วงเวลาเพราะว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้เงินปันผลดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องเลือกหุ้นที่อาจจะมีความผันผวนน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือหากว่าต้องการเล่นในเชิงของตัว
อืม ค่ะ
growth หุ้นกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การลงทุนของท่าน
อืมอืม ค่ะ ทีนี้เรามองความไม่สงบในทะเลแดงบ้างดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเดินเรือหรือว่าส่งออกเองเรามองว่าจะได้รับผลมากน้อยแค่ไหนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างคะ
อืม
ครับแน่นอนนะครับคือผมว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องถามที่จริงถามว่าปัจจัยนะครับในแง่ของการเดินเรือนะครับหรือว่าในแง่ของการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2อย่างนะครับจริงมันมีหลายอย่างมากนะมันก็จะมี
อืม
crude tanker นะครับมีคอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็มีตัว dry bulk หรือว่าตัวเรือเทกองนะครับซึ่ง3อันนี้นะครับมันจะกระทบในส่วนของตัวคอนเทนเนอร์มากที่สุดนะครับเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าการส่งสินค้านะครับระหว่างภูมิภาคเวลาเราพูดถึงตัวเรือเทกองเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นการขนส่งในระยะไกลเท่าไหร่นะครับแต่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีนัยยะเนาะนะครับเหมือนอย่างที่พี่วิทย์อธิบายในประวัติศาสตร์8นาทีบนตัวคลองสุเอซนะครับผมว่าตรงนั้นแหละครับมันเป็นตัวจุดชี้เป็นชี้ตายเนาะนะครับแล้วความไม่สงบเองเนี่ยทางอเมริกาหรือว่าทางยุโรปเองเขาก็บอกชัดเจนนะว่ามันไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยหรือว่ามีการควบคุมได้ในระยะสั้นแม้ว่าจะมีการโจมตีทางอากาศกับกลุ่มที่ก่อเหตุการณ์ในรูปแบบนี้แล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ยถามว่าแล้วไอ้ตัวตู้คอนเทนเนอร์ราคาที่มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะว่า supply shortage อะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นการ offset การเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือนะครับจากคลองสุเอซไป
กูดโฮป
อ้อมด้านล่าง
อืม
เลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามองในเชิงของตัวปัจจัยของตัวทะเลแดงเนี่ยยังคงกดดันราคากลุ่มในส่วนของตัวกลุ่มเดินเรือต่อไปแต่เพียงแค่ว่าถ้าเรามองในเชิงของตัว
อืม
container ship นะครับแล้วเอามาลิงก์กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันจะพบอยู่อย่างหนึ่งเนาะว่าสิ่งสำคัญไปกว่าภาพของตัวความขัดแย้งในภูมิภาคนั้นๆเนี่ยมันก็คือเรื่อง demand supply นะครับถ้าเรามองในเชิงของตัว demand ก่อนแล้วกันนะครับเราจะเห็นชัดเจนนะพี่ว่าช่วงเวลานี้ อุปสงค์นะครับของโลกใบนี้ มันชะลอตัวลง อัตราการเติบโตไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันสามารถจะอนุมานได้นะครับถ้าเราดูเนี่ยการส่งออก 20 วันเกาหลีเนี่ยเริ่มมีการถอยหลังลงมาแล้วนะครับหรือว่ามีการชะลอตัวลง
อืม
PMI ของโลกใบนี้นะครับทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็อยู่ในข่ายที่เรียกว่ายังคงมีการหดตัวลงอยู่
ค่ะ
บ่งชี้นะว่า demand ของตัวตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าตัว crude หรือแม้แต่ในส่วนของตัวพวกเรือเทกองต่างๆเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้สูง
อืม
ในทางตรงกันเมื่อเราดู demand แล้วก็ต้องดู supply นะครับ supply เนี่ยมันจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า supply เนี่ยเขามีการต่อเรือนะครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วดูตัวเรือเทกองเนี่ยเรือเทกองเนี่ยอาจจะเป็นเรือที่มีการต่อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าพี่วิทย์กับคุณเฟิร์นจำได้ช่วงเวลาหนึ่งนะครับของตัวกลุ่มเดินเรือเนี่ยเขาได้ประโยชน์สูงสุด
อืม
มากๆช่วงเวลาโควิด -19 แล้ว
อืม อืม
อา
เวลาที่มันเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งโลกก็คือเวลาราคาขึ้นสูงนะครับทุกคนก็แห่กันมาต่อเรือนะครับและเรือก็กำลังจะเข้าสู่ระบบนะครับในช่วงของปี 2024 นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเรื่องเกี่ยวข้องกับอัตราการเติบโตเนี่ยปี 24 จะเป็นปีที่มีเรือเข้าสู่ fleet มากที่สุดหรือว่าเข้าสู่ฝูงเรือมากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ดีกว่าว่า
อ๋อ
supply เนี่ยมันกำลังเข้ามาในปีนี้ปีหน้า
อืม
นะครับและก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ เรามองจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่อาจจะเรียกว่า over supply อยู่แล้วนะครับและก็
อืม
over supply ต่อนะครับและก็ยังคง over supply ต่อไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราจะฟันธงบนมิตินี้นะครับบอกแบบนี้ดีกว่าว่า หากว่าผมตอบไม่ได้นะครับว่าสงครามหรือว่าความขัดแย้งในทะเลแดงจะจบเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าจบ ผมเชื่อว่าราคาค่าระวางเรือจบไม่สวยนะครับ
อืม
และเรา
อ๋อ
ผ่านในช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับหลายๆคนก็ชอบใช้คำว่า the worst behind us นะครับแต่กลุ่มนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดมันได้ผ่านไปแล้วนะครับก็คืออยู่ในช่วงปี
อืม
2020-21 เนาะนะครับและทุกอย่างจะเข้าสู่จุดสมดุลในช่วงระยะเวลาถัดไปถ้าพี่ดูเนี่ย
อืม ค่ะ
กราฟเส้นสีดำกับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับมันเคยลงมาอยู่ในจุดสมดุลแล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าช่วงเวลานี้มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและลดลงตาม เหตุการณ์ในทะเลแดงนะครับแต่ถ้าเรามอง
ค่ะ ค่ะ
supply เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเราไม่สามารถจะยืนอยู่ณตรงจุดนี้ได้นาน
อืม ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโบ๊ทสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ชัดเจนนะ ขอบคุณมากครับโบ๊ทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะจาก InnovestX นะคะดังนั้นหุ้นไทยเปราะบางทีเดียวนะคะสิ่งที่หวังยังไม่ชัดเจนถ้า อยากลงทุนนะคะก็ต้องไปดูนะคะเพราะว่าหุ้น Undervalue มีโอกาสฟื้นตัวได้บ้างหุ้นกลุ่มแบงก์เองนะคะถ้าใครอยากจะหวังเชิง valuation หรือว่าราคาที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยน่าสนใจแต่ growth เนี่ยก็อาจจะยังหวังไม่ได้นะคะส่วนเรื่องของเดินเรือช่วงดีที่สุดจบไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังถ้าใครอยากจะเข้าลงทุนด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ